สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมราย
ดี
แต่พูดถึงเป็นภาษาอังกฤษมันก็ไม่ยากนะ
เราจะได้รู้ว่าอัพ เราได้อัพสำหรับมือใหม่อัพไปก่อนดีวะ <laughs> ผมก็กดไม่รู้เหมือนกัน
ก็อย่างที่บอกถ้าเกิดมือใหม่ๆอยากเล่นเก็บไว้ติดเครื่องแบบยังไงมันก็ไม่อัปเดตเยอะอยู่แล้วอ่ะก็คือเล่นแบบเอาสนุกอ่ะ ถ้าเกิดสนใจก็สามารถบอกเราได้นะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนวิธีอัปเกรดหุ่นว่าตรงไหนมันอัพอะไรยังไงจะได้อธิบายได้เนาะฟ้าเนาะ
ครับ
ก็สบายเลยอ้าวกดจับคู่ยังอ่ะ
กดเลยพี่
เกมมันบั๊กหรือว่าอะไรก็นี่แหละประมาณนี้แหละต้องเข้าออกใหม่ครับผมโอเค มาเลยตอนนี้ก็จับคู่เรียบร้อยแล้วโอ้โหพอจะจับคู่ก็ง่ายเลย <laughs> บท
โห
โอ้โหบทจะง่ายก็ง่ายเดี๋ยวพี่จะเอาแมงมุมไปนะฟ้าตัวไหนไปตัวบินเหรอ
ไปเจอแมงมุมไหมล่ะครับ
อ่าโล
ไปเกิดตรงไหนพี่เกิดตรงไหน
บีเอ้ยบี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 เราลุยเลยลุยกลางเลย
อ่ะ มันลงให้เองเลย
เออ
<laughs> มันลงให้เองอะ
ลงให้เองเลยใช่ไหม
ไม่ทัน
ฟ้าอยู่ไหนวะอ๋อ
เออไม่ทัน
ฟ้าเป็นเพื่อนกัน
ขวาพี่
จะเป็นตัวเขียวๆอยู่นี่ขวามือใช่ไหม
ครับ พี่ขึ้นมา
มา มาแล้วเดี๋ยวเราให้ศัตรูโผล่ก่อนเราไม่ต้องรีบหรอกเดี๋ยวเราเป็นแบบว่าเราเป็นฝ่ายคิวเนาะ
อ่าเดี๋ยวเน้นจุด
เฮ้ยเอ้ยปีนเสาปีนเสาปีนเสาอย่างเท่
สีขาวเนี่ยเหรอ
ปีนเสาปรับ
เออ เอามาโชว์การตีเสาให้ดู
นี่
เออ เออ
เฮ้ย
โอ้
เขายิงกันตรงไหนวะ
บินไปไหนเนี่ย
นู่นตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
โอ้อยู่ไกลจัง
ลงสิครับผม
พี่ พี่จะโดดไหม
โดดดิโดด
โดดไปนู่นเลย
โดด้
โอ
ตูม
ไปอะ
ไปเลย
เฮ้ยบินมาแล้วพี่บินมาแล้ว
ใครมาวะ อ๋อเห็นแล้ว ยิง ไปแล้วจรวดพี่ตามไปแล้วตูม โดนเฮ้ยโอ้โหเพียบเลยฟ้า โอ้ย
เออเนี่ย
โอ้โหจังเลย
เนี่ย
เวรแล้ว
โดนโดนไฟก่อน
เวรแล้วเวรแล้วเวรแล้วโอ้ย
พอเปลี่ยนบทใหม่จะโหดเลยนะ
อยู่ โอ้ย โอ้ยโอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วหลบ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  โอ้โหอย่างดุเดือดฟ้าใจเย็นหลบตึกหลบตึก
อย่าเอ็กผมครับเอ็กผมแต่
เอา แตกเลยเหรอ
แตกแล้ว
โอ้โหพี่ก็แตกเหมือนกัน
หลบไม่ทัน
แตกเหมือนกันโอ้โหดุเดือด บ้าไปแล้ว ลงจุด A เหมือนเดิม
มันลงช้า ผมอยู่ข้างหลังพี่
ใช่ คือพลาดหน่อยเดียวเองอะ ยิง พี่ช่วยอยู่ แตกไปหนึ่ง
แตก
ตัวหลังตัวหลังตัวหลังมันยิงพี่อยู่
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ใช่กำลังยิงอยู่
เฮ้ยมันเล็งผมแล้ว มันเล็งผมแล้วหลบหลบหลบ
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
โอ้มันบินได้นี่หว่า
แตกแล้วบินไม่ขึ้นแล้วแตกแตก
แตก
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมีตัวหนึ่งบิน
แตกไปหมด กูอยู่ตาไกลเลย
อุ้ยใครยิงข้างหน้าเราใครยิงข้างหน้าเราอ่ะ
เพื่อนเรา เฮ้ยนี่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 เห็นแล้วเห็นแล้ว
ยิงจรวดใส่ บึ้ม
จรวดนี่มันยิงได้ระยะเท่าไหร่ถึงจะออก
เออจำไม่ได้อุ้ยโดนยิงเดี๋ยวลงก่อน โอ้โดนจรวดยิง เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีข้างซ้ายมือตัวหนึ่งฟ้าโอ้โห
ซ้ายตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่ง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้
แอบอยู่ ไอ้แมงมุมแตกแตกไหม แตกไหม
โอ้โห
กระโดดมาวะเฮ้ย
แตก พี่สู้ไม่ได้ว่ะพี่สู้ไม่ได้
ไอ้จรวดเรา
พี่สู้ไม่ได้มันอ้าวฟ้ามาลงทางซีเหรอ
นี่ผมอยู่ตรงนี้พี่
ตรงไหนวะอ้าวพี่ลงผิดเลยโอ้พี่ดูสัญลักษณ์ผิด พี่มาลงซีซะงั้น โดนลุมเลยคราวนี้โอ้โห มาลงในกลุ่มเพื่อนเลยโอ้โห งานเข้าเลย
กำลังไปกำลังไป
งานเข้าเลยตอนนี้
ตรงนั้นใช่ไหม ตรงนั้นพวกตรงนั้น เพื่อนอยู่
ช่วยด้วย
โอ้โห
ช่วยด้วย แตกไปหนึ่งแล้ว
เอ้ยเอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโอ้โหโอ้โหแตกเย็นครับโอ้โหแตกเลย ไปอยู่ด้วยกัน
โอ้จรวดจรวดจรวดเพื่อนใจเย็น
แต่มันลงหุ่นช้านะ
ลงหุ่นช้าลงหุ่นช้านับถอยหลังช้ามาก
แตกครับ
ๆนี่
โอ้ยแต้มเรานำอยู่
แต้มเรานำอยู่
แต้มเรานำอยู่
แต้มเรานำอยู่แต่ตรงนี้ศัตรูบานเลย
โอ้ย ไอ้นี่วิ่งมาแบบไหนเนี่ยโอ้ยแตก
แตกแตก
ไหม
แตก
ไหม
แตก โอ้โหลงมากันแบบ อีลุงตุงนังไปหมดเลย <laughs> โอ้โหอย่างมันอะ
โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปเนี่ย
โอ้ยถอยระวังให้ดีปะนี่ลุมแล้วสามตัวลุมตัวเดียว
โอ้ยตัวเล็กนี่อึดจังนะ
แตก แตกไหมเร
ไป
ด้าหายไปแล้วแตกป่ะ แตกไหม
เฮ้ยนี่มานี่มานี่มา
ไอ้นี่มาอีก เฮ้ยยังไม่แตกไอ้ตัวเล็กยังไม่แตก
เอ้ยยังไม่แตกเลยทำไมมันอึดจัง
โอ้ยตายหมดเลยปะ
โอ้ยโอ้ยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยก่อนเพื่อน
นี่ครับดูน้องฟ้าเล่นนะโอ้ย
ทำไมตัวเล็ก
น้องฟ้ายังไม่แตกครับ
มันติดอะไรของมันเนี่ยโอ้มันติดไฟฟ้าด้วย
มันมีแต่เหมือนกับสตีลไฟฟ้ามันมีปืนอยู่ชนิดหนึ่งที่ยิงแล้วเกิดไฟฟ้าช็อตอะ
โอ้ยมันติดทำไมต้องติดอะไร
โอ้โหน้องฟ้าสุดยอดเลยโอ้โหสามตัวลุมครับผมโอ้โหสามลุมหนึ่ง ตอนนี้โอ้โหยิงโอ้โห น้องฟ้า
แตกแล้วปืนแตกแล้ว
โอ้โห
ไม่ไหวแล้ว โอ้
โอ
ยจบ้
ย เป็นไงครับผมหลังจากที่ค้นหาจับคู่กันมานานกว่าจะจับได้พอจับได้ปุ๊บโดนถล่มยับเลยงานนี้ <laughs> เฮ้ย
น่าโอ้โห้
โอ ยแพ้ครับเพื่อนโอ้โห
อยู่ไปตัวเดียว
ใช่เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยแล้วอีกสองตัวล่างเราไม่ช่วยเลย
อ๋ออาจจะเป็นการหลุดหรือการบั๊กอะไรก็ได้มั้งเนี่ยตรงเนี้ยเรากดกากบาทออกไปเลยก็ได้นะเราจะได้ไม่ต้องออกหรือเปล่า แล้วกดออกจากแมตช์ ลองดูครับผมเมื่อกี้เนี่ยตอนซ้อมกันไว้อะพอกดออกปุ๊บเนี่ยเกิดปัญหาตรงที่เข้ายากนะเหมือนเกมมันบั๊กตอนนี้เราจะมาลองดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงนะ อ่ะตอนนี้เป็นไงยังอยู่ในกลุ่มเพื่อนตอนนี้อยู่ในกลุ่มเพื่อนอยู่ของฟ้ามี ของฟ้า
อยู่ครับอยู่
แล้วมีปุ่มสตาร์ทเกมไหม
มีครับ
จัดไป
ไป ไป
เออนี่แหละครับผม นับลานับถอยหลังแล้ว
เมื่อกี้มัน
แม่
เมื่อกี้มันบั๊กเนาะ
ใช่เมื่อกี้มันบั๊กมันทำให้เราเนี่ยแม่เสียไปเลยอ่ะคราวนี้ เดี๋ยวเราจะต้องจัดหนักๆลงไป ประมาทคู่ต่อสู้เนาะเขาบุกเข้ามาแบบ เยอะดุเดือดมากๆเลย
สุด หมดไวเหลือเกิน
ใช่ กระสุนหมดไว เรามีการอัปเดตเพิ่มกระสุนได้นะ แต่ว่ามันจะทำให้โหลดช้าลง
ตัน อันนี้ออกก็ได้นะที่เราค้นหา
อ๋อไม่ต้องห่วงตอนนี้พี่บันทึกแล้ว
ไอ้ที่เรามัวแต่งมโขงกันอยู่นะ
ฉากงมโขงเราตัดทิ้งไปครับผม
แล้วพี่เกิดตรงไหนเกิดตรงไหน
เอ
นี่
เราจะ
ไปลูกแมงมุมน้อย
ใช่แมงมุมเรามาแล้วเราจะไล่ยึดจุดเลยตั้งแต่ปุ่มเนี้ยจุดเนี้ยจุดที่อยู่ใกล้ที่สุดในจุด C เนี่ยขึ้นภูเขาไปเลยไปเราไปขึ้นภูเขากันดีกว่า อุ้ยปืนโอ้โหตัวนั้นวิ่ง
กระโดดกระโดดกระโดด
ไอตัว นั้นวิ่งอย่างเร็วเลยตัวเล็ก
อ่า กระโดดกระโดดกระโดดไป
มาแล้วระยะ 450 เมตรอยู่ข้างหน้าเรา
ผมกำลังไป
ที่อยู่ยอดเขา
ยก
เจอนู่นกำลังเดินกำลังเดินนู่น
ผมเห็นพี่แล้วพี่ใช้ตัวอะไร
กำลังเดินอยู่นู่นยกเยกยกเยกอยู่นู่นจรวดเอาไปกินก่อนเลยครับผมโอ้โหเรดาร์จับไม่ได้ จับได้แล้วจับได้แล้ว
ผมไปแล้วไปแล้วหนึ่งดอก
โดน
ไปหนึ่งดอก โดนไหมเนี่ย มันมาสองตัว
ของพี่ เฮ้ยสองตัว
สองหรือสาม
ไม่รู้แล้วยิง
โอ้ยมาสามเลย
ยิงถอยยิงถอย
ตัวช้าอยู่นะ
ใช่เรายิงถอยเรายิงถอย เรายิงถอยโอ้โหยิงไปถอยไป โดนไอตัวแรกโดน damage เยอะ ยิง
แป้งโดน
โดนเฮ้ยเฮ้ย
แตกยังแตกไปตัวยัง
เฮ้ยไอตัวนี้ไอตัวนี้ไอตัวแสบ ยิง
โอ้ย
อุ้ยหนักหนักหนักงานนี้หนัก งานนี้หนักครับ
แตกไปตัวแล้ว
แตกไปตัวแล้ว เหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งดูดิ
แตกไปสอง
เหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง
แตกไปสองแล้ว
เหลืออีกตัวอยู่ข้างหน้าเราอีกตัวอยู่ข้างหน้าเรา
ยิงจรวดไปสิครับอ้าว
ลงมาแล้วลงมาใหม่ตัวนึงแล้ว สองตัวเลยโอ้โห
แตกไหมแตกไหมแตกไหม
แตกยังไม่แตกยังไม่แตกยังไม่แตก
แตกด้วย
ยังไม่แตกยังไม่แตก
โอ้โห
แตก
โหแตก
ขวามือมาเติมแล้วโอ้โหดุจริงๆโอ้โห
มามามาละ มาละ
ดูเดือดดูเดือด อุ้ยเขาเติมจุดนี้จังรัวเอ้ยเขาเติมจุดนี้รัวๆเลยอะ
อะไรวะ เออเขาเติมรัวเลย ไอ้พี่ไอ้นี่จะแตกแล้ว
โอ้มันยิงพี่ยังหนักยิงพี่ยังหนัก
แตกเรียบร้อย
ข้างหลังวะโอ้ยพี่โดนแตกเลยข้างหลังยิงพี่แตกเลย
มาข้างหลังเหรอ
เออมันมีตัววิ่งข้างหลังตัวนึง
เออเออเออนี่ไงมาตัวหนึ่งโอ้โหแตกเลย
ใช่ใช่ ไปลงไปซ้ำมันมันอาจมาหลอยตูด
พี่อยู่ตรงไหน
ลงที่เดิม
ลองอีกด
ลงที่เดิมเลย
จุดอะไรอ่ะ
สุดซี
อ้าว ผมกดลงตรงจุดเดี๋ยวเลย
ไม่เป็นไรเพราะว่าเราต้องเติมช่วยเพื่อนไงเขาโถมเราก็ต้องโถม
ผมอยู่กับใครเนี่ย
แตก
เฮ้ยผมล้อมันแล้วผมล้อมันแล้ว
คนเดียวล้อมสามเลยเหรอ
เฮ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ด้วย เออ
ยิงอยู่ ยิงอยู่ยิงอยู่จะมีชีวิตเหลือรอดไปหาน้องฟ้าไหมครับผมตอนนี้โดนเบียดอยู่สองตัว
โอ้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 ผมถอยหลังมันให้
มาเร็วๆเข้าช่วยด้วยปืนมันแตกข้างแล้ว โอ้โหเนี่ยเพื่อนได้อยู่ข้างๆพี่เนี่ยดูเหมือนเขาจะหลุดนะ โอ้ยแต่
เนาะ
ดูเหมือนเขาจะหลุดพี่สู้ไม่ได้ พี่สู้ไม่ได้ ฟ้าอยู่ซีอีใช่ไหมพี่จะไปหา
เปิดลงมาเจอกันเลยพี่
ลงมาเจอกันเลยข้างหลังข้างหน้าตัวหนึ่งนะระวังให้ดี
เอออยู่หน้ามันอยู่บนผา
อยู่วันนี้เหรอยิงยิงยิง
เออ เดินไป
เดินไป
มันอยู่มันกำลังขึ้นยอด
เราบินได้ครับแต่เราไม่บินครับเราเดินครับผม ตอกแตกโน่นโน่นโน่น
เฮ้ยจุด ไปเลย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 
บินดีกว่าปื๊ด ของพี่ตัวสุดท้ายแล้วครับ
อ่า
ตัวสุดท้ายแล้วต้องรักษาชีวิตไว้ดีเฮ้ย เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้เองโอ้โหไอตัวใหญ่อยู่ข้างหลังโอ้โห
นะ มันอ้อมมาดิ นี่พี่มันแอบยิงในข้างหน้าเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแล้วพี่หลบอยู่พี่หลบอยู่ จะลวดเสยหัวไปเลยเนี่ย
ตัวมันเริ่มเลย ตัวมันเริ่มเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วจ้า ฟ้าอยู่ไหนวะเอาฟ้าอยู่เนี่ยข้างหน้าเลยนะ
นี่ไง
ยิงช่วยอยู่
เอา reload ก่อน
หลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อยโอ้ยจรวดเฉียดหัวไปเลย โดน
แตกไหมแตก
แตกไหม
โอ้ย โอ้แตกก่อน
มาอีกตัวแล้วอีกตัวนึงโอ้โห โอ้โห
ผมลงเอผมลงตรงเอข้าง ข้างซ้าย
โอ้โอ้ยพี่ทนไม่ไหวแล้วฟ้าแตกหมดแล้ว
ตัวสุดท้ายเฮ้ยเราเหลือเพื่อนคนหนึ่ง
รู้สึกว่าเพื่อนเราจะมีปัญหาครับผมเพราะว่าเมื่อกี้ตอนสู้นะเพื่อนเนี่ยยืนเฉยเลย ไม่เป็นไรครับเป็นเรื่องธรรมดาอาจจะติดบั๊กติดอะไรเหมือนกันนะ
ใช่ รอบนี้ซื้อหุ่นตัวใหม่เนี่ย
โอ้โหจรวด
แต่ ใครก็ไม่รู้
เรื่องของเรื่องอัพไว้เฉพาะ2ตัวไง ไม่ได้อัพตัวอื่นเลยอะ
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห 2-1ครับผม ฟ้าหนีอย่างเดียว เลือดเยอะ2ตัวนี้เลือดเยอะที่สุดในเกมแล้วมั้งเนี่ย
ก็ไม่ไหวแล้ว
แต่ครับผมว่าเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลย
อะไรเนี่ย
สำหรับเกมนี้ หรือว่าพี่ไปกดออก มันก็เลยทำให้แบนพี่แล้วไปจับคู่ยากวะเป็นไปได้ไหมออกกลางคันครั้งแรกอะ
เราเพิ่งจะเล่นเองนะจะไปเจอยากเลยเหรอ
เฮ้ยตอนซ้อมไงจำได้ไหมตอนซ้อมที่พี่กดออกอะตอนที่กดแล้วลองดูอะแล้วอาจจะเป็นไปได้นะ
ได้ รอบเดียวนะพี่
รอบเดียวแบนกูเลย
<laughs> หมดแล้วนะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวตอนนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมก็เดี๋ยวต้องลาเพื่อนๆไปก่อนเลยครับผมเอามาเล่นให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะว่าเวลาเล่นกับเพื่อนแล้วจะอารมณ์ประมาณไหน คือทุกทีเนี่ยเล่นคนเดียววันนี้ก็เลยชวนน้องฟ้ามาเล่นด้วยแล้วก็จะได้รู้ว่าเวลาเราชวนเพื่อนมาเล่นเนี่ย อาการมันจะเป็นยังไงสนุกขนาดไหนบอกได้เลยว่ามันก็สนุกครับผม ใช่ไหมน้องฟ้ารู้สึกว่าไงบ้างเล่นสองคน
ครับ
เนี่ยเราคิวไปตั้ง4ไม่รู้ว่าคิวใครนะ4ตัวตาย3ตัวก็ยังงงอยู่นะ
อยู่ใคร
คิวใครไม่รู้โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาเพื่อนไปก่อนเนาะสำหรับเกม B.O.T ใครอยากเล่นก็เล่นเนาะครับผมใครยังเล่นอยู่ก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะฝากเอาไว้ก่อนเลยครับผม คุณยังคิดว่าเกมที่ตายไปแล้วยัง B.O.T เนี่ย น่าเล่นไหม ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ